สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
โลกของเรานั้นนะคะเต็มไปด้วยเทศกาลต่างๆมากมายที่มีเอาไว้นะคะเพื่อให้ผู้คนได้สนุกสนานกันทั้งนี้ก็มีทั้งเทศกาลที่สร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์รวมถึงเทศกาลแปลกๆก็ยังมีให้เห็นกันเลยนะคะและในคลิปนี้แอร์จะพาไปชมกับ7เทศกาลสุดแปลกที่ไม่ได้มีดีนะคะแค่เอาไว้ชิมแต่อาจจะเอาไว้เป็นอาวุธก็ยังได้เลยล่ะค่ะซึ่งจะมีเทศกาลอะไรบ้างนั้นลองไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ำคืนแห่งหัวไชเท้า เริ่มกันที่เทศกาลอาหารนะคะที่เมืองโออาซากาในประเทศเม็กซิโกกันดีกว่าค่ะเมื่อคริสต์มาสใกล้เข้ามาในเมืองโออาซากาแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยช่างฝีมือและมือสมัครเล่นที่ต่างมุ่งหน้านะคะกันเข้ามาร่วมแข่งขันการแกะสลักหัวไชเท้าที่โดดเด่นที่สุดในเมืองเรียกได้ว่าไม่ว่าเดินไปมุมไหนก็เต็มไปด้วยหัวไชเท้าแกะสลักให้คุณเลือกซื้อเลือกหาเต็มไปหมดเลยโดยที่มาที่ไปของเทศกาลค่ำคืนแห่งหัวไชเท้านั้นนะคะว่ากันว่าเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 เมื่อได้มีการนำหัวไชเท้าเข้ามาปลูกและมีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสนำมันนะคะไปแกะสลักเพื่อดึงดูดความสนใจและก็ได้ทำต่อๆกันนะคะเรื่อยมาสืบเนื่องมานานกว่า 100 ปีจนกระทั่งในปีค.ศ. 1897 นายกเทศมนตรีของโออาซากาก็ได้เปลี่ยนประเพณีแกะสลักหัวไชเท้าให้กลายเป็นงานเฉลิมฉลองอย่างเป็นทางการโดยกำหนดให้ในวันที่ 23 ธันวาคมนะคะเป็นคืนแห่งหัวไชเท้าไปในที่สุดนั่นเองนะคะ เทศกาลอันทะ ฟังแค่ชื่อก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะแน่นอนค่ะว่าขึ้นชื่อว่าเทศกาลอันทะจะไม่ให้มีน้องลูกกลมๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็คงจะไม่ได้เพราะเทศกาลนี้นะคะจะเต็มไปด้วยอาหารจานเด็ดที่ทำมาจากเจ้าก้อนกลมๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอันทะวัวแกะแพะไก่งวงหรือแม้กระทั่งกระทิงที่ล้วนแล้วแต่นำมาปรุงแต่งนะคะอย่างปราณีตและสวยงามแถมมาด้วยความอร่อยที่ผู้เข้าร่วมต้องอยากที่จะชิมจนน้ำลายไหลเทศกาลที่ว่านะคะได้มีการจัดขึ้นในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเมืองคลินตันมอนทานาของสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศตุรกีทั้งนี้ในบางพื้นที่นะคะก็จะมีแบบจ่ายเพียงแค่$5ก็สามารถที่จะชิมได้ทั้งงานแล้วล่ะค่ะแว่วมาว่ารสชาติก็ไม่เลวเหมือนกันนะคะ ยิงถั่วชิงแชมป์โลก อยากจะบอกว่าจะเรียกกิจกรรมนี้ว่าเทศกาลก็คงจะเรียกได้ไม่เต็มปากนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีการเฉลิมฉลอง หรือว่าเลี้ยงอาหารเหมือนเทศกาลอื่นๆ แต่จะออกไปในแนวเหมือนจัดปาร์ตี้ พร้อมกับการชมการแข่งขันแบบง่ายๆซะมากกว่า ซึ่งในปีคริสตศักราชนะคะ 1971 ผู้นำท้องถิ่นในเมืองวิทแฮม ในรัฐแคมบริดจ์เชอร์อย่างนายไทสัน ได้จัดกิจกรรมนะคะ การยิงถั่วขึ้นมาเป็นครั้งแรก ซึ่งในครั้งนั้นกะจะจัดเป็นกิจกรรมระดมทุน เพื่อนำเงินนะคะมาซ่อมแซมศาลาหมู่บ้าน โดยจัดนะคะให้เก็บค่าธรรมเนียมสำหรับผู้เข้าร่วมเป็นเงิน 1 ยูโรสำหรับผู้ใหญ่ และ 0.5 ยูโรสำหรับเด็ก จนไปๆมาๆนะคะ กีฬาชนิดนี้กลับได้รับความนิยม และก็ทำนะคะสืบเนื่องต่อๆกันมา จนถึงปัจจุบัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้แข่งก็ยังได้มีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือในการยิงถั่วที่ทันสมัยมากขึ้น เรียกได้ว่ากลายเป็นสีสันของการแข่งขันไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งดูๆแล้วก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะคะ เทศกาลเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ร่วง ฟังจากชื่อเทศกาลหลายคนนะคะ อาจจะคิดว่าก็ดูเหมือนจะเป็นเทศกาลทั่วๆไปที่มักจะจัดกันเป็นประจำในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของทุกปีใช่ไหมล่ะคะ แต่ความจริงแล้วนะคะ เทศกาลเก็บเกี่ยวที่ว่านี้คือการเก็บเกี่ยวซากสัตว์ป่าที่ถูกรถชน เพื่อนำมาทำเป็นอาหารค่ะ เทศกาลนะคะที่จัดขึ้นในเมืองมาลินตันของรัฐเวสต์เวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริกาที่ได้จัดกันนะคะ ต่อกันมาสืบเนื่องมานานเกือบ 30 ปีแล้วเรียกได้ว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงเหล่าบรรดาพ่อครัวแม่ครัวรวมถึงคนที่ชื่นชอบการกินเนื้อสัตว์ต่างก็พากันแห่แหนะคะ กันมาที่เมืองนี้เพื่อปรุงแล้วก็กินเนื้อสัตว์ป่ากันอย่างอร่อยอร่อย ไมาจะเป็นพอสซัมเนื้อกวาง เต่า รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานและก็อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะด้วยความที่มีสัตว์ป่านะคะล้มตายจากการถูกรถชนจำนวนมากเป็นประจำทุกปี รวมถึงหลายพื้นที่นะคะในสหรัฐก็มีกฎหมายอนุญาตให้คนนะคะสามารถนำสัตว์ที่ตายจากการถูกรถชนไปปรุงเป็นอาหารได้เรียกได้ว่าเทศกาลนี้ลาปากของนักชื่นชอบเนื้อสัตว์ป่าเลยนะคะ เทศกาลกระเทียมที่เมืองกิลรอย เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลนะคะที่ดึงดูดผู้คนจำนวนมากกว่า 100,000 คนในทุกๆเดือนกรกฎาคมของทุกปี เพื่อที่จะมาลองลิ้มชิมรสของกระเทียมกว่า 2 ตันครึ่งที่จัดขึ้นนะคะในเมืองกิลรอยในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาที่ได้จัดต่อเนื่องนะคะกันอย่างยาวนานร่วม 40 กว่าปี เนื่องด้วยเมืองกิลรอยแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งกระเทียมอย่างไม่เป็นทางการของโลกโดยในเทศกาลนะคะผู้ร่วมงานก็ได้เพลิดเพลินกับความบันเทิงมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหาร ดนตรี งานศิลปะ แต่ทีเด็ดสุดก็เห็นจะเป็นการแข่งขันการปรุงอาหารจากกระเทียมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวาน อย่างเช่นไอศครีมกระเทียม น้ำอัดลมกระเทียม หรือแม้กระทั่งทาร์ตวอลนัทกระเทียม กับครีมผสมกระเทียมแล้วก็น้ำเชื่อมพริก ก็ยังเคยคว้าชัยชนะมาแล้วด้วยนะคะ เห็นเมนูอาหารแต่ละอย่างแบบนี้แล้ว เชื่อว่าคนชื่นชอบกระเทียม คงจะนั่งกลืนน้ำลายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ เทศกาลปาขนมเมอแรง เมื่อได้ยินว่าเป็นเทศกาลเกี่ยวกับขนม เชื่อว่าเล่นทำเอาหลายคนอยากที่จะไปเทศกาลนี้ขึ้นมาในทันทีเลยใช่ไหมล่ะคะ ขนมเมอแรงนะคะก็คือครีมหวานๆที่ทำจากไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลที่ปั่นเข้าด้วยกันจนฟูฟ่อง และมีกลิ่นนั้นหอมหวาน และจะเติมสารพัดสีและกลิ่นอื่นๆลงไป อย่างเช่นมะพร้าว วานิลา และอัลมอนด์ งานนี้นะคะจัดขึ้นที่ประเทศสเปน และจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตลอดทั้งสัปดาห์ การปาขนมหวานใส่กันนะคะ จะดำเนินไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าขนมเมอแรงหมด ก็ยังสามารถที่จะเอาขนมอื่นๆ อย่างเช่นลูกอม ลูกกวาด ใช้ขว้างปาใส่กันแทนกันได้อย่างสนุกสนาน รับรองนะคะว่าเมื่อสิ้นสุดการปาและสาดใส่กันแล้วเนี่ย จะต้องเหนียวตัวกลับไปบ้านอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลที่หอมหวานที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ย เทศกาลปาส้มอิเวอรี เทศกาลปาส้มนะคะ ที่จัดขึ้นในเมืองอิเวอรี ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี ที่ไม่มีหลักฐานยืนยันนะคะ ที่แน่นอนเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเทศกาล แม้ว่ามันอาจจะดูใกล้เคียงกับเทศกาลปามะเขือเทศ ที่รับประกันความดุเดือดของประเทศสเปน แต่เทศกาลปาส้มของที่นี่บอกเลยนะคะว่าดูเดือดกว่าจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเทศกาลต่อสู้กันด้วยผลไม้ก็คงจะไม่ผิดเลยนะคะ ก็ดูสิคะผลส้มอ่ะมันมีทั้งนิ่มบ้าง ไม่นิ่มบ้าง เขวี้ยงใส่ทีมีเจ็บแน่นอนค่ะ แม้ว่าจะดูโหดไปหน่อย แต่เทศกาลนี้นะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมกว่า 3,000 คนในแต่ละปี สงสัยอยากจะมาระบายกันนะคะ โดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายมือปาส้ม ซึ่งจะอยู่บนเกวียนนะคะ ที่แล่นไปมาอย่างช้าๆ กับอีกฝ่ายก็คือผู้ชม ซึ่งจะกระจายอยู่บนถนน แม้จะฟังดูน่ากลัวจนหลายคนนะคะ ไม่กล้าเข้าร่วม เพราะกลัวจะโดนลูกหลงไปด้วย แต่เอาเข้าจริงๆนะคะ นักท่องเที่ยวที่อยากแค่ไปดูเฉยๆ ก็สามารถไปร่วมได้นะคะ โดยการสวมหมวกสีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าแค่มายืนเฉยๆเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าหวดส้มใส่เขาล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนเนี่ยโดนลูกหลงอยู่ดีละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลนะคะ ที่โหดไม่เบาเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากจะไปเทศกาลไหนเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเป็นแอดแล้วก็ขอเป็นปาขนมดีกว่านะคะ น่าสนุกดี กลับบ้านทีถ้าไม่ซักเสื้อผ้าแล้วก็เห็นทีมดคงเต็มบ้านแน่ๆเลยค่ะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ